เมื่อร่างกายของคนเรามีการเจริญเติบโตและถดถอยไปตามกาลเวลาอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุหลักในการทำลายเซลล์อวัยวะไปจนถึงระดับ DNA การทำลายของอนุมูลอิสระก่อให้เกิดริ้วรอยที่ทำให้เราดูแก่กว่าวัยและที่แย่ที่สุดคือมันเป็นบ่อกเกิดของโรคร้ายต่างๆที่ฆ่าชีวิตมนุษย์นั่นเองสาเหตุที่ทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายเพิ่มมากขึ้นนั้น ก็คือรูปแบบการใช้ชีวิตและสิ่งที่เราพบเจอทุกวันเช่นมลภาวะสารเคมีแอลกอฮอล์ความเครียดอาหารการกินและยิ่งมีอายุที่มากขึ้นการสะสมอนุมูลอิสระในร่างกายก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นแต่ในทางกลับกันสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายกับลดน้อยลงทุกวินาทีบริษัทซักเซ็ตมองบีอิงจำกัด จึงได้ร่วมคิดคน้นผิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดและดีที่สุดโดยการผสมผสานพืชผักผลไม้5สีกว่า120ชนิดทั่วโลกที่ผ่านการดูแลอย่างดีและรอคอยการเก็บเกี่ยวถึง4ฤดูกาลเราบรรจงคัดสันพืชผักผลไม้ที่มีคุณภาพดีและทรงคุณค่าที่สุดในฤดูกาลนั้น ผสานกับน้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากต้นน้ำของทะเลสาบสุริยันจันทราที่เก่าแกกว่า400ปี2วัตถุดิบที่ทรงคุณค่าจากธรรมชาติผ่านการขัดสันเป็นอย่างดีเข้าสู่ระบบการสร้างเอ็มซา์ SOD ด้วยไบโอซิมไบโอติกเทคโนโลยีกระบวนการแรก SOD Generation and o r g a o r e Creation กระบวนการเปลี่ยนวัตถุดิบให้เป็นเอ็นไซม์ต้านอนุมูลอิสระโดยใช้โพไบอติกกว่า40สายพันธุ์และถังไม้สปีชีส์คาม์เมคายโอรีไม้เก่าแก่หายาที่มีอายุยืนยาวกว่า3,000ปีจากประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลา60วันเพื่อให้ได้เอนไซม์ SOD พร้อมกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กระบวนการที่2ไรเพนนิง่งโพเซขั้นตอนการหูดค่า SOD ให้สูงขึ้น ด้วยถังที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ระยะเวลาอีก60วันกกกรระบวนาที่3อลฮโคเขั้นตอนการ QC เพื่อให้ได้ SOD บริสุทธิ์ป้าสจากแอลกอฮอล์ใช้ระยะเวลาอีก60วันด้วยความพิถีพิถันถึง180วันกับเทคโนโลยีที่เป็นรูปแบบเฉพาะและได้มาตรฐานได้มาซึ่งที่สุดของสารต้านอนุมูลอิสระเอนไซม SOD ทุกหยดของ SOD มีประสิทธิภาพสูงสุดในการต้านอนุมูลอิสระทุกส่วนในร่างก,กายผลที่ได้คือริ้วรอยที่ลดลืงคืนความอ่อนเยาว์เพิ่มภูมิต้านทานและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลายเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนสุขภาพดี SOD ได้ SO รับการรับรองจากแหล่ประเทศเยอรมันว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีค่า SOD และค่า ORAC สูงที่สุด S.O.D. for your healthy and master masterpiece product. S.O.D. by Success Mall.